นี่มันมันคายออกมันสิขี้ออกจังซี่เลยแหมมันสิจางออกมันจางออก
ดีแล้วไปหาเขาอีก
บัดนี้เฮ็ดจั่งใดหั้นนี่วิธี
เพราะว่าบ่ได้เสียเงินดอก
เพิ่นบ่ได้เพิ่นบ่ได้นัดน้องเพิ่นอยากให้ทาน
วิธีดูแลเจ้าของเฮ็ดจั่ง
เออเวลาสูบน้ำยาล้างจานของ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เจอเจอกับผมนะครับธงชัยเบนซินเล็ก คลิปนี้พาท่านผู้ชมมาชม พารามอเตอร์ครับผมที่ สนามใน อดีตการ <laughs> สนามป่าเหลี่ยมครับผม ที่ก่อนหน้านี้ได้ทำคลิปปิดสนามป่าเหลี่ยมไปนะครับ เพราะว่ามีโครงการปลูกอ้อยปลูกมัน แต่มองดูแล้วโครงการน่าจะเจ๊งไปครับ สนามของพวกเราก็เลยกลับมา น่าจะเหมือนเดิมนะครับ <laughs> ส่วน ส่วนพุ่นครับส่วนโน้นครับไอแต่ก่อนจะบินส่วนโน้นครับ วันนี้ มีโอกาสได้ จะว่าป่าเหลี่ยมก็ได้ครับมันก็อยู่ติดกันนะครับ ก็พาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศการบินวันนี้ครับ หลังจากที่ห่างหายสนาม ป่าเหลี่ยมไปนานแสนนาน เปิดสนามด้วยท่านผู้กำกับปรีชาครับผม กับลม ที่ประมาณนี้ครับ บินใกล้น้ำครับ ใส่ชูชีพ สวยงามครับ โอ้โห สวยงาม สุดยอด บรรยากาศยามแลง บรรยากาศช่วงเย็นครับผม แถวนี้บริเวณนี้บินสูงไม่ได้นะครับ
ทำมังราคาเนี่ย ได้ล่มเร็วๆเนี่ย
โอ้ยเร็วบ่ไหวหรอก
โอ้ยยี่สิบปุ่น
นักบินจากไหนครับเนี่ย มาจะใส่ครับ <laughs> แนะนำตัวนะครับ
โอ้
<laughs>
ดังอีกแล้วเนาะ
อาจารย์เฮาบ่บินครับ
น้องจอกนักบินจากน้องจอก น้องจอก นักบินจากหนองจอก
เคียงเคียงเล่ากับวันผู้สาวสำหน่อยเว้ยเกี้ยงมินลินด้วย <laughs> เอาครับ
ล้มแม่เห็นล้มมาแน่
<laughs> ท่านที่สองครับผม <coughs> อ่า โอ้ก็ผิวแล้ว
หนองจัก นักบินจากหนองจัก
สวยงาม
นี่แบตเตอรี่ พันสิบ
สิบสี่โวลต์
พันสิบ
ท่าน
ราคา
พันเจ็ดร้อย
นี้
ราคาบ่
หน้าตาคุ้นๆครับ
อืมอ่าอันนี้
มาจากกาฬสินธุ์แต่ทำไมหน้าตาคุ้นๆเหมือนเห็นอยู่ขอนแก่น
อาจารย์ที่จะมันที่ได้ เพราะว่าย่ำฉุกเฉินมันมันแก้บ่ได้แม่น
มันออกไม่ได้ใช่ไหม อืม
ให้แก้ง่ายๆอีหลี
จับจับไปโยนลงเลยโยนทิ้งเลยใช่ไหม
แม่นโยนทิ้งได้เลยเออหาหา
กาฬสินธุ์น่าจะกาฬสินธุ์
มาจากกาฬสินธุ์ครับ
<laughs>
พอดีเมื่อก่อนอยู่ไอ้ขอนแก่น เลย ย้ายไปอยู่กาฬสินธุ์ชั่วคราว ป้าดไปไกลเลยเพื่อน
ว่าคุณได้ของใหม่เนาะเป็นหยัง
เออ มากระต้มมาเห็นป่ะ
ก็ว่า แม่นจังแต่ นะเข้าไปในเมืองหมดนะ
แล้ว
เพราะสันหมาเคยมานำตลอดมันห้องนะ
ทั้งเหลือตวนมันขันยาวมากก็ <laughs> ย่านมันยาก
แต่ว่าก็หัดจังซั่นล่ะหัดมานำแหน่บ่มานำแหน่อย่าเอามันแบบนั้น
แม่น แต่ขนาดไปเอาเลขกลับมาซื้อโดดกระโดดโลดเต้นดีใจหลาย
ถือว่าเฮ็ด
เบ้าเหน่งไหมครับ แล้วติดงานติ
อุ้ยเสียงท่อพุ่น
เป็นมันเป็นคือใส่ใส่ ใส่ท่อ มันหดแล้วก็ใส่ในมันสะกระเทือนกันแกล้ง
ข้อยก็ว่ามันดังตัวเสีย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 ว่า บอกเราไปเช็คท่อ
โอเค
เอานะ
ว้าว let's go
ลอยล่องลองล่องลอง ไม่ยัง
นักบินคนสุดท้ายครับเดินทางเพิ่งมาถึง <laughs> ติดภารกิจ กำลังเตรียมตัว เบาเนงครับ
บินกลางวันมันน่าแหละ
<laughs>
บินตอนมืดๆนี่แหละ มันค่อยสบาย
ทีมสมาชิก สีลงแล้ว เบาเนงถ้าได้ขึ้นอยู่ เบาเนง นักบินมาจาก
เอาผู้นั้นผู้ใดท่านอาจารย์เทียบเอา คิดว่าไอ้พุ่นไม่ได้โบกพระเทียบนี่ว่า
ไปได้ ไปได้นักบินมาใส่อีก
เอา
ถามแต่ทัก
เอออาจารย์ บอกอยู่นี่ว่าจะได้โบกอยู่พี่พ่อแม่จะเป็นผัวอาจารย์เนี่ย
บ่บ่คันแม่นเล่าน่ะบ่ห่วงเพราะว่าเราฮู้
เออนี่พี่ได้บอกมันจะมาทางหลังเขาเลย
พุ่นพุ่มกับ
เล่าน่ะบ่ห่วง
ภูมิกับญี่ปุ่น
ว่าอาจารย์เทียบอาจารย์เทียบเลย
แม่นย่านไปสนามบิน แม่นแม่น เพราะว่านั่น
ไอทีวีไปเปอร์เห็นปะ เดี๋ยวเบิ่ง ถ่ายไปทักเลย
มุมบนจะลงมุมล่างจะขึ้น <laughs> เสียงเครื่องคือเป็นแบบไฟอ่อนแต่ว่าคือเป็นแต่
เพราะว่ามันเป็นน้ำเครื่องใบใบเนี่ยครับแม่นยัง
แหน
มาครับ <laughs> ถึงคิวเบาเนงแล้ว
ฝ่ายโน้นจะ landing ฝ่ายนี้จะ take off
<laughs> ข้างเทิงสิ landing ข้างล่างสิ take off
นี่แหละเขาว่าอันจังบ่ขาดสายท่านผู้ชม
ต้มจังเบิดบัดนี้ติ
ได้อยู่ล่มแน่นหนาเลยล่ะนี่ช่วยๆอย่าง บ่อยาก
ว่าอี
บ่อยากถ่ายไปทางพุ่นว่าภาพบ่น่าดูเลย <laughs> เบิ่งเครื่องบินได้ไหม สิ
อาลามาเตาออกมาสยายปีกนี่ บ่ได้สยายปีกลามาเตาแบกแบกเบิ่งสามสี่เที่ยปกติอยู่ดิ
อืม
แต่ว่าใส่สามรอบ
อันนี้อันนี้ติ
ปลายปีก อืมปลายปีกหดตัวย่อเลย
เจ้าถอดสำล้อออกกันบ่เนี่ย
บ่คนละเครื่อง
หรือคนละเคียงอ๋อ
เครื่องนั้นแตกอีกแล้ว
อิหยังแตก
<laughs>
อ๋อมันแตกแบบใดซื้ออัน ก้านมันทังติหรือจั่งใด น็อตหลุด
แต่มันนอดท้ายคือเก่าน่ะ แตกอยู่นี่แหละตุ๊บลงพุ่นแล้วมองกัน ปลาบักโม่เขา
แตก แตกตีนอันเสื้อมันติ
อืมกินเสือคือเขา
น็อตไข่มั้ง เอา ไป
เอา
เดี๋ยว
มันตาดมือดิ
เดี๋ยว
มีแต่มือตาดให้
<laughs> มือสตาร์ทเนี่ยเอาปั่นกับปั่น <laughs> เพราะว่าใบเป็นตะหวานอีหลีเนาะ
หวานหวาน
มาแล้วครับบ่าวเน่ง เดี๋ยว เอาขึ้นไปท่านะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันจุ่มกลางมันจุ่มกลาง <coughs> ทำไมร่มมันเป็นแบบนั้น <coughs> ร่มบ่กินร่มติ ผู้กำกับปรีชาครับผม โอ้โห ควายห่างไว้ผมว่ามันสิบ่ลง <laughs> เห็นควายห่างผมว่ามันสิลืมเอาขาออกมา
เพื่อรอดจากพวกกลาง
<laughs> ผู้กำกับปรีชาครับผม สามล้อใบพัดทองคำ อาจารย์ประทีปร่มบินขอนแก่น ก็ไปทางคุณ โอ้เล่นกล้องครับเล่นกล้อง <laughs> โอ้ยไฟ <laughs> คักเลย ไฟคือแผลบๆดีนะครับ <laughs> สามล้อ ใบพัดทองคำ โอ้เมือดเมือดย้อน ย้อนแสง สวยงาม อาจารย์ประทีปครับ landing <laughs> สวยงามครับ เบาเน่งคนหัดบิน แสงลำไร ฟากฟ้ายามเย็นเห็นแสงลำไร <laughs> โอ้ spot landing คักแต่ว่าเบ้าหนิงไหม โอ้ spot landing หรือเครื่องดับครับ
เที่ยงจ้า
<laughs> แบบเคียง สวยงาม กับบรรยากาศยามแลงฮะ take เอ landing คนสุดท้ายแล้วก็
ขึ้นคนสุดท้าย
เอ take off คนสุดท้ายแล้วก็ landing คนสุดท้ายครับบ่าวเหน่งพระเอก
พระเอกตลอดกาล
<laughs> เป็นพระเอกเลย
สุดยอดสุดยอดอาจารย์
บรรยากาศยามแลง ที่สนามป่าเหลี่ยม
ขอเบิ่งทิมด้วยตัวขึ้นได้ไง
จังหวัดขอนแก่นครับ
อ่ะ
ใช้ทิมตัวตัวเปิดไว้
ปิดตัวมั้งกัน
ฮะ
ปิดเปิดสิลงเปิดขึ้นผมเปิดขึ้นตัว
เปิดเปิดหลายปานใด
เปิดวัดผู้แล้ว
เนี่ย ลงลงจริงต้องเปิดเด้ ลามาต้องเปิดเด้ ตัวสิมาปิดทิมลงมาได้เด้อลามา
ได้
ได้บ่กันสันมาติ
มันล่มมันแล้วถ้าถ้าเปิด
โอเคครับผม เสร็จสิ้น บรรยากาศการบินวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่าน
มันไม่ขีดมาได้
ผมธงชัยเบนซินเล็ก ขอบพระคุณทุกท่านครับที่
มันมันปิดนี่เห็นไหม
รับชมคลิปจนจบ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ